เมื่อไม่นานมานี้ครับเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของจีนอย่างฝูเจี้ยนได้เข้าประจำการในประเทศ แล้วก็ตามมาด้วยข่าวดราม่าเรื่องของประสิทธิภาพดาดฟ้าเรือที่ออกแบบมาและใช้งานพร้อมกันไม่ได้ แต่ว่า TechUp ในตอนนี้ไม่ได้มาชวนคุยกันเรื่องนี้ครับเราชวนทุกคนตั้งคำถามย้อนกลับไปเรื่องง่ายๆว่าทำไมดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินที่เราเห็นต้องทำมุมเฉียงกันด้วย เรือบรรทุกเครื่องบินหรือว่า Aircraft Carrier ครับนับตั้งแต่ลำแรกของโลกอย่าง HMS Argus ซึ่งมาจากราชนาวีอังกฤษเริ่มประจำการในปี 1918 จนถึงยุค 1950 ครับ ต่างก็เป็นดาดฟ้าหรือว่า Flight Deck แนวตรงทั้งนั้น ซึ่งเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Axial Deck ครับ แต่การพัฒนาอากาศยานในช่วงเวลาเดียวกันครับ แค่ 30 กว่าปี จากเครื่องบินลูกสูบที่ใช้ใบพัดหมุน กลายเป็นเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ตแล้วครับ และดาดฟ้าเรือแบบเดิมมันไม่เพียงพอต่อการลงจอดด้วยเครื่องบินยุคใหม่อีกต่อไป ปัญหาดังกล่าวครับมันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย แต่มันมาพร้อมกับข้อจำกัดขนาดตัวเรือในเชิงวิศวกรรม ที่ทำให้ไม่สามารถให้เรือเนี่ยมีความยาวมากเกินไปได้ และถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้ครับกองทัพเรือในยุคนั้นมองว่าสุดท้ายเรือบรรทุกเครื่องบินอาจมีแค่หน้าที่ในการต่อต้านเรือดำน้ำเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับทางกองทัพเรือทั่วโลกก็ไม่ยอมแพ้ในปี 1949 ครับศูนย์ทดสอบอากาศยานทางเรือของกองทัพเรือสหรัฐที่รัฐแมริแลนด์ได้ค้นคว้าวิจัยและก็ระบุแนวทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเอาไว้ 3 รูปแบบครับ รูปแบบที่ 1 คือการพัฒนาเทคนิคการลงจอดโดยใช้กำลังขับหรือที่เรียกว่า Power on Landing Technique ซึ่งเป็นการเอากำลังขับของตัวเครื่องยนต์เนี่ยมาใช้เป็นตัวจัดการขึ้นบินและลงจอด 2 คือการแทนที่เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณลงจอด หรือเรียกว่า Landing Signal Officer LSO ด้วยตัวนำระยะการทำมุมร่อน หรือว่า Glide Slope Indicator หรือว่า 3 ครับการใช้ดาดฟ้าทำมุมเฉียง ซึ่งก็คือรูปแบบดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินที่เราเห็นในปัจจุบัน ในตอนนั้นกองทัพเรืออังกฤษซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของไอเดียของดาดฟ้าทำมุมเฉียงที่แท้จริง ก็เริ่มมีการทดสอบด้วยการตีต่างสร้างเส้นสมมุติขึ้นมาว่าเป็นดาดฟ้าเรือแบบเฉียงลงไป 5.5 องศา บนดาดฟ้าตรงที่มีอยู่เดิมของตัวเรือ แล้วก็ลองให้นักบินทดสอบด้วยการปรับปรุงระบบลงจอดจากการให้สัญญาณด้วยเจ้าหน้าที่เป็นตัวไกด์นำทาง และก็ให้การลงจอดเนี่ยเป็นแบบ Touch and Go เพื่อความปลอดภัยก็คือการบินแตะลงไปรันเวย์และขึ้นไปเลยครับโดยที่ไม่ได้จอดแบบหยุดนิ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือนักบินสามารถลงจอดได้โดยปลอดภัย เช่นเดียวกันกับนักบินของสหรัฐที่ทดสอบในลักษณะเดียวกัน และก็ได้ผลในทิศทางเดียวกันครับโดยผลการทดสอบพบว่าช่วยแก้ปัญหาที่พบบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ 2 อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกก็คือมันทำให้ตัวเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ต้องรองรับเครื่องบินสมรรถนะสูงบนดาดฟ้าแบบตรงอีกต่อไป ดาดฟ้าตรงครับหรือว่าทางวิ่งของเครื่องบินที่เป็นแนวตรงในยุคก่อนเนี่ยเวลาใช้ลงจอดมันต้องมีอุปกรณ์รั้งและก็รับแรงหยุดของตัวเครื่องบินเอาไว้ มันมีความเสี่ยงสูงมากครับที่จะรับไว้ไม่ได้ และก็ทำให้เครื่องบินตกลงน้ำไปเลย ซึ่งเหตุผลนี้เลยสัมพันธ์กับข้อที่ 2 ก็คือมันปลอดภัยกว่าครับเพราะดาดฟ้าเรือมันเฉียงใช่ไหมครับมันก็จะมีทางวิ่งที่ยาวมากขึ้น และในกรณีที่นักบินตัดสินใจยกเลิกการลงจอดหรือว่า wave off ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันดูไม่ปลอดภัยหรือว่ามันไม่สามารถลงจอดได้ทัน หรือในอีกกรณีหนึ่งครับปกติแล้วเครื่องบินตอนลงจอดมันจะต้องมีขอเกี่ยวด้านท้ายของเครื่องบินครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะหยุดไม่ทัน แต่ว่ามันมีกรณีที่ตัวรั้งที่ว่านี้เกี่ยวไม่ติดครับหรือเรียกเหตุการณ์ว่า bolter ตัวเหตุการณ์นี้ครับมันทำให้นักบินเนี่ยเป็นอันตรายได้ถ้าหากยังฝืนลงจอดต่อไป แต่ว่ารันเวย์แบบเฉียงมันเลยยังเหลือทางวิ่งให้นักบินเร่งความเร็วของเครื่องบินขึ้นไปบินวนได้ โดยไม่ต้องตกลงน้ำไม่ต้องเสี่ยงภัย แล้วค่อยวนมาจอดอีกรอบ โดยไม่เป็นอันตรายต่อภารกิจทั้งระบบได้ครับทั้งนี้ครับจากการทดสอบทำให้รู้ว่าดาดฟ้าเฉียงแบบ 5.5 องศาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง แต่พบปัญหาใหม่คือการเฉียงมันทำให้พื้นที่สำหรับการจอดเครื่องบิน และบำรุงรักษาเครื่องบินไม่พอครับวิศวกรชาวอังกฤษและอเมริกันจึงขยายมุมเฉียงที่ว่านี้เป็น 8 องศา เพื่อเพิ่มพื้นที่ที่เฉียงกันนั่นแหละครับและในเวลาต่อมาหลังจากเพิ่มองศาแล้วก็มีการเปลี่ยนการออกแบบเรือบรรทุกเครื่องบิน ให้เพิ่มพื้นที่จอดและลิฟต์ขนเครื่องบินด้านท้ายเครื่องด้วย และก็มีการทดสอบกันมาเรื่อยๆในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันมาก จนถึงปี 1953 ครับและตัดสินใจให้ดาดฟ้าเรือเนี่ยทำมุมเฉียงที่ 10.5 องศา และกลายเป็นบรรทัดฐานของเรือบรรทุกเครื่องบินในสหรัฐในอังกฤษ และก็ในประเทศกลุ่มนาโตในปัจจุบันครับ